สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนลีลาศจังหวะ Cha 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 นะครับใน figure spot turn นะครับ spot S P O T นะครับ ในผู้ชาย spot turn เราจะเริ่มจากการไขว้เท้าไปด้านหน้าทั้งชายและหญิงสองข้างนะครับ แต่จะเป็นการ turn หมุนในลักษณะ infinity นะครับ หรือเลขแปดแบบนอนนะครับ ทั้งชายและหญิงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนักเรียนชายนะครับ จังหวะที่หนึ่งไขว้ซ้ายไปด้านขวานะครับ จังหวะที่สองกลับหลังหัน พร้อมย่ำเท้าขวานะครับ เวลานักเรียนกลับหลังหันให้หันออกด้านนอกนะครับ หันออกด้านนอกจากคู่นะครับ ต่อไปจังหวะที่สามวางข้าง สี่ชิด ห้าแยก อีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะครับ จังหวะที่หกไขว้เท้าขวาไปด้านซ้าย เจ็ดกลับหลังหันพร้อมย่ำเท้าซ้ายนะครับ แปดแยก เก้าชิด และสิบแยกครับ ดูแบบต่อเนื่องของผู้ชายนะครับ นักเรียนลองมองภาพรูป infinity ไว้นะครับ จะได้นึกภาพออก พร้อมเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ two three four and one two three four and one หนึ่ง สอง ชัดชัดชัดหก เจ็ด ชัดชัดชัดของผู้ชายนะครับ ต่อไปเรามาดูของผู้หญิง ผู้หญิงจะต่อจากท่า shoulder to shoulder คือ shoulder เราไขว้หลังใช่ไหมครับ ผู้หญิงก็จะต่อ spot turn ด้วยการไขว้เท้าไปด้านหน้าเหมือนกันนะครับ จังหวะที่หนึ่งผู้หญิงไขว้เท้าขวาไปด้านหน้านะครับ สองกลับหลังหันพร้อมย่ำซ้าย สามวางข้าง สี่ชิด และห้าแยกเท้าขวานะครับ อีกข้างหนึ่งเหมือนกันครับ จังหวะที่หกไขว้เท้าซ้ายไปทางขวานะครับ เจ็ดกลับหลังหันวางข้าง แปดวางข้าง เก้าชิด และสิบแยกนะครับ เรามาดูแบบต่อเนื่องของผู้หญิงเริ่มจากเท้าขวานะครับ พร้อมเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง ชัดชัดชาหก เจ็ด ชัดชัดชา two three four and one two three four and one นะครับ จบในท่า spot turn ทั้งชายและหญิงนะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ